สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Longdrip Channel ตอนที่ สิบเจ็ด วันนี้หลังจากห่างหายไปนานนะ ก็ทั้งติดภารกิจแล้วก็ติดวันหยุดยาว ได้มีโอกาสไปเที่ยวเชียงรายมาในวันหยุดยาว และแน่นอน ก็ไม่พลาดที่จะซื้อกาแฟท้องถิ่นมา รอบนี้ได้กาแฟมาสามตัว คือจากดอยตุง จากชาวบ้านแถวๆพระตำหนัก จากโรงคั่วที่แม่จัน แล้วก็จากบนดอยแม่สลอง เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงอันที่ได้มาจากดอยตุงก่อน จะเป็นยังไงไปดูกัน สำหรับกาแฟของวันนี้บอกตรงๆซื้อมาผิดเป็นแบบบดมาแล้ว ซึ่งก็จะผิดวิสัยนะ วันนี้ก็ไม่ต้องบด อ่ะ มาดูเป็นกาแฟจาก Akha ป่ากล้วย เป็นหมู่บ้านอาข่าที่อยู่ก่อนถึงพระตำหนักแม่ฟ้าหลวงนิดนึง คั่วกลาง เอ่อ ห่อไม่มีสลักฉีนั้นนะ เป็นไก่แทน กลิ่น เป็นกาแฟที่กลิ่นเหมือนไมโล เม็ดขนาดที่บดมา บดมาละเอียดประมาณมูกะพอต แต่ถ้าเราจะมาดริปมันก็น่าจะโคลน ทำไงได้ นี่มัน ดริป Channel Show must go on น้ำอ่ะ แก้ว แก้ว เดี๋ยววันนี้จะใช้กาแฟ สิบห้า กรัมกับน้ำ สองร้อยยี่สิบห้า กาแฟกินเหมือนไมโล อย่างวะ อ่ะ เรามาดู ไม่บูมเลย เป็นสัญญาณว่า หนึ่ง กาแฟมีอายุ ซึ่งก็นะ พอจะเดาได้แหละ กับอีกอย่างหนึ่งคืออาจจะไม่มีอายุมาก แต่ว่าเนื่องจากเป็นกาแฟที่บดมาแล้ว กาแฟที่บดมาแล้วเนี่ยจะคายแก๊สเร็ว และคายแก๊สด้วยตัวเองก่อนที่จะมาชง มันเลยไม่บูมเลย เลย มีกลิ่นวานิลาหน่อยๆ อืม กลิ่นวานิลาหนักมาก อ๋อ ไม่รู้ได้บอกหรือยังว่าวันนี้ใช้น้ำเก้าสอง เอากลิ่นก่อนแล้วกัน จนถึงตอนนี้ได้แต่กินกาแฟไม่ได้กินอะไรเป็นพิเศษแล้ว รสชาติสั้นมาก รสกาแฟเพียวๆเลย ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ จะมีก็แต่ dry after taste คือ เข้าไปเสร็จคอแห้ง แต่ก็บอดี้กำลังดีนะ คือรสชาติค่อนข้างกลมกล่อม โดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่าถ้าเป็นเม็ดคั่วมาแล้วมาบดเองดริปเนี่ย dry after taste เนี่ยไม่น่าจะตามมา น่าจะเป็นกาแฟรสกลมกล่อมสมดุล ดีๆแก้วหนึ่งก็ใครขึ้นดอยตรงไปก็ไปลองดู กาแฟอาข่าป่ากล้วย ก็เป็นขนุนชาวบ้านแถวๆนั้นเนาะ ก็แนะนำว่า ตอนซื้อก็อย่าเร่งรีบแบบผม คือหยิบคว้าปุ๊บไม่ทันได้บีบดูเลยว่ามันเป็นเม็ดคั่วหรือว่าเม็ดบดมาแล้วเหมาะกับใครน่าจะเหมาะกับคนที่ชอบกินกาแฟแก้วแบบ balance ไม่เปรี้ยวไม่ขมรสชาติกลมกล่อมก็จะไม่มีกลิ่นอะไรเพิ่มเติมเป็นพิเศษเหมือนกันทีแรกนึกว่าจะมีกลิ่นวานิลลาเพราะตอนดริปแบบมันมีแต่ตอนนี้ไม่เหลือแล้วแล้วก็จะมี dry after taste ตามมาหน่อยนึงนั่นแหละครับท่านผู้ชมก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบสั้นๆแต่เพียงเท่านี้ก็ติดตามต่อไปว่ากาแฟอีกสองตัวที่กลับมาจากทริปเชียงรายจะเป็นยังไงไว้เจอกันตอนหน้าสวัสดีครับ